Topic วันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์รักครั้งแรกของพวกเรา
เอาแอบชอบไปเลยอ่ะเคยมีคนหนึ่งตอนป .6 เลย
เนาะ
เออ เอาไงเริ่มตั้งแต่ป .6 เลยแม่
คือทุกอย่างอะมึงมันเป็นเรื่องราวที่แบบพูดง่ายนะกูแบบคาดหวังในตัวเขาทุกๆอย่างเลยแล้วไม่มีการอะลุ่มอล่วยอะไรเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่าการที่กูมีความรักครั้งแรกมันต้อง
อืม
perfect
ตั้งแต่เราเลิกกับแฟนคนแรกอะเราไม่มีแฟนเลยเพราะเราเอียนกับการที่ต้องเจออะไรแบบเนี้ยเรากลายเป็นคนที่แบบไม่ชอบผู้ชายที่จุกจิกจู้จี้กับเราเกินไป
เวลาที่เราจะเลือกคบใครอะไม่ใช่ว่าดูแค่หน้าตาจริงๆนะเว้ยคือเราต้อง list ไว้เลยว่าแบบเราต้องการคนแบบไหนในชีวิต
ใช่ เราต้องการคนยังไง
ที่ต้องการจริงๆอะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงไสเสลี่ยง topic วันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์รักครั้งแรกของพวกเราที่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว
ใช่
toxic หรือว่าเรื่องราวน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเล่าไม่ว่าจะช่วงวัยไหนก็ตามนะคะอย่ามาฟังกันว่ามันจะแบบว่า
เรื่องราวดีๆ อืม
เฮ้ยตรงกับชีวิตใครหรือเปล่า หรือว่าเอาไปประยุกต์ก็ได้นะสำหรับวัยรุ่นที่กำลังที่จะมีความรักอะเออ
แล้วแบบรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังเจอแบบนี้อยู่เรากำลังทำตัวแบบนี้อยู่ซึ่งมันไม่ดีเลยแบบทำให้คบกับแฟนได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยโอ่เคเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะคือถ้าเป็นประสบการณ์รักครั้งแรกของต้านะก็คือมันเป็นของการแอบชอบมากกว่าคือตอนนั้นนะกูแอบชอบรุ่นพี่ไงที่แบบแอบชอบมานานมากๆคือเขาอะเป็นรุ่นพี่ม.1
ใช่ ใช อืม
ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วเขาก็คือหล่อมากตอนนั้นเป็นประสบการณ์ที่กูรู้สึกว่ากูทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขาฝ่ายเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจกูเลยนะเป็น feel เหมือนแบบกูส่งของไปให้เขาทุกเช้ากูต้องตื่นแบบตี
อืม อืม
4เพื่อเอาน้ำไปให้เขาอะมึงในที่โรงเรียนนะ
บ้าผู้ชายเหมือนกันนะ
มีหนักกว่านี้อีกคือกูมีการแบบเขียนกระดาษอะแบบกระดาษแบบโน้ตอะมึงแล้วกูก็พร่ำเพ้อช่วงนั้นเพลงหากฉันตายกำลังมามึงแล้วกูก็แบบ
อ๋อ เออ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 
เขียนว่าไปในกระดาษว่า
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้และเข้าใจอย่างเงี้ยมึง
เพลงทั้งเพลงอะเขียนลงไปแล้วกูก็แบบไปส่งให้เขาที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากูรู้สึกว่าครั้งนั้นอะมันเรียกว่าความรักจริงๆนะเพราะว่าเวลาที่เขามีแฟนอะกูก็อกหักไงคือกูเคยบอกชอบเขาไปแล้วแต่ว่าเขาก็ตอบกูแค่ครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
มันก็เลยทำให้กูรู้สึกว่าแต่กูไม่ได้ตัดใจนะพอได้ไปเจอกันครั้งสุดท้ายคือตอนที่กูจะย้ายโรงเรียนก็เลยไปขอเขาถ่ายรูปแล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ให้กูถ่ายเขาบอกเขายุ่ง
ยังไงอะแม่
เขายุ่งอยู่ทางนั้นกูก็ย้ายโรงเรียนแล้วกูก็ไปเจอแฟนคนแรกแล้วมึงเคยแอบชอบใครปะ
อืม กูเคยแอบชอบถ้าเกิดว่าแบบเอาแอบชอบไปเลยอ่ะเคยมีคนหนึ่งตอนป .6 เลย
เนาะ
เออ เอาไงเริ่มตั้งแต่ป .6 เลยแม่
อันนั้นอะไปแย่งกับรุ่นพี่ม.3ด้วยนะ
เป็นเพื่อนในห้องอะคือตอนเราเรียนประถมอะผู้ชายในห้องอะน้อยมากมีแค่9 คนที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลย
เออ เออ
เออแล้วแบบเหมือนแบบพอมีเด็กใหม่เข้ามามันก็เป็นคนเดียวที่หล่อที่สุดในห้องอะ get ไหม
เราก็ feel แบบว่าโอ๊ยคนหล่อ
แล้วก็แบบไปชอบเขาแล้วเขาก็คุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ม.3เราอ่ะก็ไปดราม่าใน Facebook หน้าเพจ Facebook เขาว่าแบบไม่เป็นไรนะต่อให้ เราไม่ได้เป็นอะไรกันเราก็ยังเห็นแกเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเราอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย
ตายเลย
ทุกวันนี้กูอยากยังตามหาเพื่อจะลบมันอยู่เลยอ่ะมึงอกหักทิพย์มากเลยอ่ะแบบเขายังไม่ได้อะไรกับเราเลยแล้วก็อกหักเฉยเลยแบบ
เออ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  ใช่ใช่ใช่
ทำไมทำไมมันเศร้าอย่างนี้ทำไมเขาถึงไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ก็จะมาเข้าสู่ช่วงที่แบบเจอกับรักที่แบบเจ็บจริงๆ
อืม
รักที่
รักครั้งแรกจริง
ไม่ใช่ว่าเราไปรักเขาฝ่ายเดียวเป็นรักที่
อืม
เขารักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือหลังจากที่ลาออกไปใช่ไหมจากอีกโรงเรียนนึงไปอยู่อีกโรงเรียนนึง
อืม
อ่ะมึงบอกว่ามึงล่อรุ่นพี่ที่หล่อที่สุดกูก็ล่อคนที่หล่อที่สุดในตอนนั้นที่กูรู้สึกว่ามองแล้วหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เออมองแล้วหล่อ
เออคือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบเราเพิ่งย้ายไปใหม่ซึ่งเป็นแบบช่วงม.3 ซึ่งในตอนนั้นน่ะมันก็เป็นเหมือนแบบ
อ่า เด็กใหม่เด็กใหม่
เด็กใหม่ เออ เด็กแบบ feel อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เข้าไปแล้วก็ตอนแรกเราไม่ได้รู้จักเขานะคือเข้าไปแล้วช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะวันอาทิตย์อ่ะมันมีผู้หญิงทักมาหากูนะแล้วก็บอกประมาณว่าน้องแอบคุยกับแฟนพี่หรือเปล่ากูก็แบบใคร
อืม อ่า
<laughs> อันดับหนึ่งคือหนูไม่รู้จักใครเลยค่ะหนูเพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยกันให้พูดมาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่กูก็บอกเขาจริงๆว่ากูไม่ได้คุยแล้วหลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้ก็ทักมาขอโทษกูว่าแบบว่าขอโทษนะที่แบบว่าแบบแฟนทักมายุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ห้องเดียวกันกับเรา
เออ เออ อืม อืม อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นที่เข้าไปอ่ะเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายซึ่งมันก็เยอะไงก็ไม่ได้ทำความรู้จักทุกคนแล้วมันก็คือจะวันหยุดแล้ว
อืม
กูคงไม่มีเวลาแบบเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ก็คงไม่มีเวลาอย่างนั้นแล้วพอหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะเราก็เลยได้คุยกับเขาเนื่องจากว่าเขาอะให้ทักมาหาเราเว้ยเพื่อที่จะแบบขอที่ให้ติวนู่นติวนี่ให้หน่อยแล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เลิกกับแฟนเขา
อืม
แต่เหตุการณ์มันดันเป็นว่าช่วงนั้นเป็นวันเกิดเขาพอดีแล้วเราเอาของขวัญวันเกิดไปให้ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนอะมึง
อืม
คือมันเลยทำให้เขาคนอื่นๆอะรู้สึกว่ากูอะไปแย่งเขามาก็เลยแบบนี้ป่ะแล้วหลังจากข่าวก็แบบกระฉ่อนโรงเรียนว่ากีตาร์แย่งแฟนคนอื่นกูก็แบบฮะอะไรนะแล้วคือ
ฉันอ่ะ แล้วเออ
กูก็ไม่ได้ทำอะไรไงกูก็เงียบนิ่งนิ่งแบบนิ่งสยบทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วขณะนั้นเขาก็แบบขอแบบออกตัวเลยว่าเขาแบบจีบเราโดยที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชอบเราเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยอมให้กับผู้ชายคนนี้โอ้ยสวยเนาะแบบมีคนชอบ
อืม เอาโอ้ย
แล้วทีเนี้ยพอเสร็จปุ๊บว่าเราก็ได้คุยกับเขาก็คือคบกันก็ทุกอย่างมันก็ดีๆใช่ป่ะเป็นแฟนคนแรกแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะงี่เง่านิดนึงคือเรา
อืม
expect ว่าการที่เขาเป็นแฟนเราอ่ะเขาก็ต้องมาทำให้เรามีความสุขสิทุกอย่างอะต้องเป็นไปตามที่เราคิดสิแต่แบบพอโตขึ้นมามันก็เพิ่งเข้าใจว่าการที่เราจะแบบคบกับใครสักคนอ่ะมันไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งต้องมา
อืม
treat เราอย่างเดียวอ่ะมันคือ่ทุกคนจะต้องแบบ treat กันและกันคือมึงกูงี่เง่าขนาดที่ว่าวันนั้นอ่ะคือเขาจะแบบทุกเช้าอ่ะเขาจะเอาอาหารมาให้กูกินไว้เพราะว่าเขารู้ว่ากูอ่ะ
ใช ให้กันทั้งคู่ โอ้ ย
มาสายเขารู้ว่ากูมาสายแล้วกูไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาก็แบบเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันเดียวที่มันไม่มีข้าวเหนียวมึงรู้ปะ
อืม มีแต่หมูปิ้งเหรอ
แล้วกูโมโหมากกูแบบ
มองหน้าเขาแล้วตอนแรกกูก็โกรธแต่กูแบบนิ่งไว้ก่อนค่ะว่าทำไมไม่มีข้าวเหนียว
เขาบอกมันไม่มีจริงๆมันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยหยิบถุงแบบหมูปิ้งมาแล้วกูก็เดินไปที่ขยะหลังห้อง
อืม
แล้วก็ทิ้งหมูปิ้งไปเลยมึง
มึงทำลายจิตใจเขา
กูทิ้งหมูปิ้งไปเลยแล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็แบบเสียใจเขาร้องไห้แล้วกูบอกว่าที่เธอไม่มีข้าวเหนียวมาให้เราเธอไม่คิดหรอว่าเราอยากกินข้าวเหนียวแค่ไหนอะ
เออเขาร้องไห้
เราเลิกกันเถอะ <laughs> แล้วมันไม่จบนะคดีของกินมันยังมีอีกคือมันมีเคสที่แบบไปเที่ยวห้างแล้วไปกิน
เออ
KFC
อืม
แล้วใน KFC อ่ะมันก็จะมีนักเก็ตที่แถมให้ซึ่งปกติกูไม่ได้ชอบกินนักเก็ตไง
เออ
แต่กูรู้สึกว่าอะไรที่เป็นของกูก็ต้องเป็นของกู
ของเออ
ซึ่งเราก็แบ่งกันมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนั่งด้วยมันก็แบ่งกันคนละชิ้นคนละชิ้นปรากฏว่าอยู่ดีกูหันมานักเก็ตกูหายกูก็เลยถามว่า
อืม โมโหเลย
ใครเอานักเก็ตกูไปแล้วสุดท้ายผู้ชายก็สารภาพว่าแบบเออเรากินไปเองถ้าอยากกินอ่ะเดี๋ยวไปซื้อมาให้ก
เอู
แบบว่ากูโกรธแหละไม่กิน
อ กูโกรธแล้ว
แล้วผู้ชายก็แบบเหมือนไปซื้อนักเก็ตมันเยอะมากๆอะแบบเยอะเป็น10 กว่าชิ้นอะมันก็บอกอันเนี้ยนักเก็ตของเธอ
อืม
แล้วกูก็บอกว่านี่เธอประชดใช่ปะแล้วกูก็ลุกไว้มึงกูก็ลุกแบบเราเลิกกันเลย
ตอนเด็กๆมึงแม่ให้ดูละครเรื่องครอบครัว
ที่ตลกกว่านั้นละคือกูมีการไปยืนอยู่แบบตรงนั้นเป็นเมกะบางนาเว้ยกูไปยืนอยู่ตรงลานแล้วเพื่อนกูก็แบบมึงมันแบบวันยังไม่มาง้อมึงเลยอะไรอย่างเงี้ยกูจะยืนตรงนี้แหละมันจะเลิกกับกูก็เอาสิคือแบบยืนให้เขาง้อมึง
อืม แล้วเขาไม่มาง้ออ่ะ
แล้วทีเนี้ยเพื่อนกูอ่ะก็เลยแบบไปบอกว่ามึงคืนดีกันเถอะสุดท้ายผู้ชายก็แบบว่ามาขอโทษกูเรื่องนักเก็ตทั้งที่มึงคิดว่าเรื่องนี้ใครผิด
เออ โอ้ ย มึงค่ะเฮีย
คือทุกอย่างอ่ะมึงมันเป็นเรื่องราวที่แบบพูดง่ายนะกูแบบคาดหวังในตัวเขาทุกๆอย่างเลยแล้วไม่มีการอารมณ์อร่วยอะไรเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่าการที่กูมีความรักครั้งแรกมันต้อง
อืม
perfect แล้วกูวาดฝันทุกอย่างเลยว่าแบบเนี่ยถ้าวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องแบบเป็นศิลปินเราไม่สามารถเปิดตัวเธอได้อะไรอย่างเงี้ยเธอโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตอนนั้นอ่ะกูยังไม่ไปไหนเลย
เออ ทำตัวซุปตา
คือความฝันเราชัดเจนไงคือเรามี passion มากมึงตอนนั้นนะแล้วกูรู้สึกว่ากูสวยมาก
เออ เออ
กูก็สวยอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายอะมันก็จบด้วยการความงี่เง่าของกูด้วยแหละเพราะว่าพอเขาเริ่มเอือมละอากับกูใช่ไหมเหมือนแบบรู้สึกว่าความงี่เง่าของกูมันเกินไปนู่นนี่นั่นเงี้ยเขาก็เริ่มเหมือนไปชอบ
อืม หมดความอดทนปะ
เขาไปชอบคนอื่นแล้วกูก็รู้ว่าเขาอะชอบคนอื่นอันเนี้ยไม่รู้ว่ามึงคิดว่ากูผิดปะเขาชอบคนอื่นนะที่คบกับกูอะแล้วเพื่อนอะเพื่อนเขามีการทักไปหาแบบผู้หญิงคนนึง
จริงๆสำหรับกูนะไม่ว่าจะยังไงอ่ะไม่โอเคกับแฟนยังไงอ่ะก็ต้องเลิกกันก่อนที่จะมีคนอื่นเว้ย
แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้มีคนอื่นเขาไม่ได้ตั้งใจคือเพื่อนเขาทักไปกูก็โอเคกูเข้าใจแต่กูเริ่มหึงหวงแล้วพอด้วยความหึงหวงของกูกูเข้าใจนะว่ามันเวอร์เกินแล้วมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบเขาก็คงจะเอือมเต็มทีแล้วมันมีปฏิกิริยาที่เขาอะเริ่มที่จะรู้สึกกับคนอื่นๆหรือเล่นแบบหมาหยอกไก่กับคนอื่นๆซึ่งมันทำให้เรายิ่งหงุดหงิด
อืม อืม อืมอืมอืม อ๋อไปหยอดหยอด
เคยสัญญากันว่าเราจะไม่บอกเลิกกันแบบว่าหรือเขาจะไม่บอกเลิกเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยคงไม่พูด
อืมอืมอืม
กูก็รู้สึกว่าทำไมต้องแบบการกระทำเขามันแบบสื่อว่าอยากเลิกเต็มทีอะไรเงี้ยกูก็เลยโมโหมากๆแล้วแบบมาเคลียร์กันให้รู้เรื่องตอนนั้นหน้าห้องคอมกูแบบจะเลิกใช่ปะจะเลิกใช่ปะ
อยากเลิก
แล้วคือเขาก็แบบเลิกก็เลิกแล้วกูก็แบบเธอเลิกกับเราเหรอแล้วกูก็จ้วงเขาอะมึง
คือเนี่ยมันเป็นประตูห้องคอมเลยก็แบบผลักเขาไปแบบทำไมเราเป็นคนอย่างเงี้ย
กูก็เข้าไปในห้องคอมเว้ยแล้วแบบกูก็โมโหแล้วกูก็ร้องไห้กูแบบผลักคอมทุกอย่างเละเทะเราเป็นคอมโรงเรียนไม่ใช่คอมกู
เออ
กูรู้เลยว่าตอนนั้นกูเป็นยุคที่กูงี่เง่ามากแต่ว่าประสบการณ์รักครั้งแรกทุกอย่างอะมันทำให้กูได้เรียนรู้เยอะมากเลยนะหมายถึงว่ารู้จักการรักใครสักคนแบบที่เราไม่ต้องไปคาดหวังกับเขามากอะแบบเราต้องคิดที่เราจะให้อะไรบ้างรักษาความรู้สึกหรือคำพูดอะไรที่แบบบอกเลิกบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ควรเลยคือเราต้องแบบแคร์อะถ้าเราอยากคบกับคนคนนึงนั้นไม่ใช่ว่าเหมือนเราเตะบอลนะมึงแบบไม่ใช่อยู่คนละฝั่งอะแต่เราต้องอยู่แบบทีมเดียวกันเพื่อที่จะทำให้เราแบบเตะเข้าโกลอะแต่อันนี้มันเหมือนแบบแข่งกันว่าใครจะชนะในเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นกูก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีนะทุกครั้งที่กลับไปที่โรงเรียนนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ ก็ยังคิดถึงเขา
เออมันจะมี moment ที่คิดถึงคิดถึงจนพอวันนึงมันตัดแล้วอะกูไม่รู้สึกอะไรอีกเลยกูไม่รู้สึกคิดถึงไม่รู้สึกอยากกลับไปคบก็คิดว่าเขาเป็น memory ดีๆถึงแม้ว่าเราจะเคยแบบประสบพบเจอเรื่องร้ายๆกันในอดีตอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะมึงหลังจากที่กูออกมากูก็ประสบกับภาวะที่แบบซึมเศร้ารุนแรงมันไม่ใช่แค่เรื่องเขาเนี่ยมันมี
อืม อ่า มันมีภาระอย่างอื่นอีก
เรื่องอื่นๆใช่สภาพแวดล้อมบาบาวาหรือว่าปัญหาอื่นด้วยแต่ว่าเขาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กูเศร้าเออที่ทำให้กูเศร้าแบบมันไม่ใช่ความผิดเขาเลยอ่ะ
ที่ทำให้เรารู้สึกเศร้า อืม
ใช่นี่ก็เป็นเรื่องราวของเราที่กับรักครั้งแรกที่แสนจะแบบปัญญาอ่อน
ต่อไปเป็นเรื่องราวของเรา
เออรักครั้งแรก
รักครั้งแรกคือตอนป .6 เคยพูดกับแม่ว่า
จะไม่มีแฟนเด็ดขาด จะไม่มีแฟนเด็ดขาดพอเข้าไปม.1มีแฟนเลย
แล้วตอนนั้นคือแบบแม่เราอะคือค่อนข้าง strict กับผู้ชายมากคือตอนเด็กๆอะไม่สามารถที่จะมีเพื่อนผู้ชายได้เลยสมัยก่อนคือแบบไม่ค่อยให้ผู้ชายแตะตัวเพราะว่าแบบแม่ก็จะสอนแบบห้ามให้ผู้ชายโดนตัวนะอะไรแบบนี้พอเราขึ้นมหนึ่งมาเหมือนเขาก็ไม่คาดคิดเนาะว่าเราจะแบบจะมีแฟนอะแต่เราไปเจอผู้ชายคนนึงซึ่งเราอยู่มหนึ่งนะเขาอะมารับน้องเขาอะอยู่มห้าเออแล้วเขาก็เป็นลีดโรงเรียนด้วยหลังจากนั้นอะเหมือนเราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
เออ
มันเป็นความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ความรักครั้งแรกมันแบบความรู้สึกว่าแบบคนนี้แบบน่าดึงดูดจังเลยแบบอยากรู้จักจังเลยอยาก
ใช่ attractive
ใช่รู้สึกแบบทำให้เราแบบว่าตื่นเต้นอะทำให้เรารู้สึกสู้ซ่าในหัวใจอะนึกออกปะ
แล้วเราเป็นคนไปตามจีบเขา
เออ
หลังจากนั้นนะเราก็แบบพยายามแบบเช็คตารางเรียนเขาเว้ยว่าเขาแบบเรียน เหมือนกูเลย ว่าเขาแบบเรียนคาบไหนบ้างแล้วเราก็แบบไปตะล่อมตะล่อมถามรุ่นพี่ว่าแบบว่าพี่คนเนี้ยค่ะเขาแบบมารับน้อง2 วันเลยหรือเปล่าก็อยากเจอเขา2 วันเขาบอกว่าอ๋อพี่คนเนี้ยอยู่มห้ามีรับน้อง2
อืม อืม
วันอยู่แล้วแบบมหกอาจจะวันเดียวกูก็ดีใจว่าแบบวิเขาอยู่มห้าแปลว่าเขายังไม่ได้กำลังจะจบไปนะอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าหลังจากนั้นเราก็แบบตามจีบเขาแบบตาม take care แล้วเราเป็นคนที่แบบคลั่งรักมากอะเราแบบจำทุก detail รายละเอียดของเขาได้ยันแบบว่าตู้ไปรษณีย์ที่บ้านแบบ
เอ้ยเหมือนกูเลย ใช่มึง
ใช่คือเราจำทุกอย่างได้หมดเลยเว้ยแบบว่าไปกินอาหารครั้งแรกด้วยกันที่ไหนแบบทุกอย่างทุกสิ่งอย่างแบบรายละเอียด
ใช่กูแบบนั้นเลย เออ ใช่ใช่ใช่
detail ของเขาเล็กๆน้อยๆแบบ
เออ
รหัสบัตรประชาชนเขาเรายังจำได้เลยอะ
เอ้ยเหมือนกูเลยทุกวันนี้กูยังจำได้เลยกูงงมาก
เออ ใช่แล้วคือเราก็ได้คบกันจริงๆขึ้นมาแล้วแบบเด็กในโรงเรียนที่ชอบเขาอะก็เกลียดเราก็แบบ
แบบ blame เราแบบเราเป็นใครเขาแบบผู้หญิงคนอื่นจีบมาตั้งนานอยู่มปลายด้วยทำไมถึงแบบเขาไม่เอามาเอาอีเด็กมต้นคนนี้เนอะ
เราสวย
แล้วเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าแบบเราพยายามจีบเขาโดยที่เราไม่ได้ไปหวังผลอะไรเลยเว้ยเราแบบเทคหาเขาตลอดเวลาแล้วก็แบบแสดงความ take care เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันวาเลนไทน์
เราหายไปเลยทั้งวันเพื่อแบบเราอยากดูเว้ยว่าเขาอ่ะจะแบบมีปฏิกิริยาอะไรต่อเราบ้าง
แล้ววันนั้นอ่ะเขาส่งสติกเกอร์มาทั้งๆที่เขาไม่เคยทักเรากลับมาก่อนเลยนะเราเป็นคนทักไปหาเขาตอแหลปะ
อืม เออ
แล้วเราก็ไม่ตอบเลยแบบทำใจนานมากแบบไม่อ่านไม่ตอบทั้งๆที่ใจอยากตอบมากนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งกลับมาอีกรอบนึงเหมือนเขาก็แบบทักซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจเว้ยสักพักอ่ะมีเห็นกลุ่มผู้ชายกลุ่มเนื้อเดินผ่านมาหน้าห้องแล้วเราก็แบบไอ้เฮียชิบหายแล้วกูว่าใช่แน่ๆเด็กอ่ะก้มลงไปมุดลงไปใต้โต๊ะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนอ่ะก็แบบเหมือนเพื่อนก็รู้ feel รู้ว่าเราคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบวิ่งออกไปใช่ไหมแล้วเขาแบบว่าเคสแบบพี่เขามาหาอะไรอย่างเงี้ย แบบพี่เขามีของจะมาให้กูก็แบบหน้าแดงแบบตอนนั้นเขินแบบทำตัวไม่ถูกแบบมือหน้าชามากแบบครั้งแรกที่เราแบบได้คุยกับผู้ชายระยะประชิดอะจากที่ไม่เคยมาก่อนอะนึกออกปะแล้วทีเนี้ยเขาก็แบบยื่นตุ๊กตาตัวหนึ่งมาให้เราแล้วเขาก็บอกว่ารับไว้หน่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นอะก็คุยต่อกันอีกสักพักแล้วเขามาขอเราเป็นแฟนที่สระว่ายน้ำแล้วก็แบบว่า
แล้วก็กระโดดน้ำ
ก็แบบพาเราไปสระว่ายน้ำเขาก็ยื่นดอกไม้ให้เราว่าเป็นแฟนกับพี่ไหมอะไรอย่างงี้เป็นแฟนกันไหมแล้ววันนั้นก็เป็นเหมือนใกล้ๆวันเกิดเขาพอดีแล้วก็แบบให้ของขวัญเขาไปด้วยแล้วก็แบบโอเคตกลงว่าเป็นอะไรอย่างงี้พอหลังจากคบกันเสร็จอะเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันนานๆอะเรามีความคาดหวังต่อกันที่มันมากขึ้นอะเราดูแคลนกันเองอะเข้าใจปะ
อืม เออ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 
เหมือนพอเรารู้ว่าคนคนนี้รักเรามากเขาคงไม่ทำอะไรเราอะ
ใช่ใช่คิดเหมือนเรา
เราจะอีโก้เยอะกับเขามากขึ้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ยอมเราอะแต่ว่าณตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ใน position ที่เป็นคนทำนะเราอยู่ใน
ใช่ อืม อืม
position ที่เป็นคนยอม
อืม
คือเขาแบบค่อนข้าง strict กับเรามากๆเช่นแบบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราต้องยอมแบบใส่เสื้อยืดแบบป้าๆแล้วก็กางเกงยีนขายาวออกไปจากบ้านทุกวันเพื่อแบบถ่ายรูปให้เขาดูแล้วให้เขาสบายใจว่าแบบเราไม่ได้แต่งตัวโป๊นะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเราก็คงคิดว่าเออเป็นแฟนกันอ่ะก็คงจะทำประมาณนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องหรอแต่เรารู้แน่ๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอ่ะแต่เราก็อดทนนะเราคบกับเขา3
เออ เออเออ อืม
ปีนานมากจะกินข้าวอย่างเงี้ยเราต้องโทรบอกเขาตลอดเวลาทั้งที่อยู่คนละบ้านกันเพื่อรอกินข้าวพร้อมกันและจะมีประโยคที่พิมพ์เป็นชุดคำพูดที่แบบต้องพิมพ์ส่งทุกครั้งก่อนจะนอนหรือก่อนจะกินข้าวอ่ะ
อืม อืม เออ
มันจะต้องแบบบางครั้งเราต้องก๊อปแล้วก็วางบางครั้งเขาแบบ
แต่งเติมบ้างสิแบบเติมใหม่เติมประโยคใหม่บ้างสิเพื่อให้ประโยคมันใหม่ขึ้นแล้วก็แบบไอ้เหี้ยจะให้กูมาแต่งเติมยังไงอะนึกออกไหม
เขาบอกว่าให้เราอะไปหาเรื่องมาคุยกับเขาทุกวันสมมติโทรหากันแล้วเราเงียบอะเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันทุกวัน3 ปีมันเติบโตด้วยกันมันไม่มีอะไรต้องคุยกันมากแล้วอะนึกออกไหมเหมือนเราก็เจอสถานการณ์เหมือนกันเรียนที่เดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
ทำไมกูต้องแบบหาเรื่องมาคุยกับมึงทุกวันอะเขาบอกว่า
อืม
ถ้าวันนี้ไม่มีเรื่องมาคุยอะก็ไปหาเรื่องใหม่มาคุยแบบให้เราไปหาอะไรมาคุยแบบเช่นเล่านิทานให้ฟังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
นึกออกปะแล้วแบบอยู่ม.5 แล้วอะไอต้องแบบเล่านิทานให้อยู่ฟังอีกเหรอจะเป็นกูม.1อะกูมึงควรจะเป็นคนเล่านิทานให้กูฟังหรือเปล่า
เรากลับรู้สึกว่าแบบกับเราเองกับความสัมพันธ์ relationship ของเราเองมันไม่ค่อย work เท่าไหร่กับการที่เราต้องยอมเขาไปหมดทุกสิ่งอย่างเราเลยรู้สึกว่า ตั้งแต่เราเลิกกับแฟนคนแรกอะเราไม่มีแฟนเลยเพราะเราเอียนกับการที่ต้องเจออะไรแบบเนี้ยเรากลายเป็นคนที่แบบไม่ชอบผู้ชายที่จุกจิกจู้จี้กับเราเกินไปนึกออกไหมเราแบบว่าอยากแต่งตัวยังไงก็ต้องได้แต่งอยากทำอะไรก็ควรที่จะแบบให้เกียรติเราในการที่เราจะเลือก choice ของชีวิตเราให้เราได้ทำอะเขาคือคนที่จะเป็นคนมา support ในจุดตรงนั้นของเราไม่ใช่คนที่จะเบรกเราให้เราก้าวไปข้างหน้า
อืมใช่เวลาที่เราจะเลือกคบใครอ่ะไม่ใช่ว่าดูแค่หน้าตาจริงๆนะเว้ยคือเราต้อง
นึกออกไหม
list ไว้เลยว่าแบบเราต้องการคนแบบไหนในชีวิต
ใช่ เราต้องการคนยังไง
ที่ต้องการจริงๆอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเรื่องไหนมันอ่อนได้ไหมเช่นเรื่องการแต่งตัวอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเคสชอบแต่งตัวแบบนี้แต่เราชอบเรื่องอื่นเคสเลยแต่เราไม่ชอบการแต่งตัวเคสอ่ะ
เออ
เราสามารถยอมเคสได้ไหมถ้าเราสามารถยอมได้เราก็แบบอ่อนโอนให้มันได้เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่าไป
นั่นน่ะใช่
strict กับทุกเรื่องเพราะว่าความรักอะให้อยู่กันเหมือนเพื่อนอะเพื่อนกันมายังไงอะเราก็แค่บอกรักกันมากขึ้นหรือว่าใส่ใจดูแลความรู้สึกหรือเป็นคนที่อยู่ข้างกันแต่ไม่ใช่คนที่จะแบบต้านกันอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แบบเวลาเรามีแฟนอะเราไม่เคยแบบว่าห้ามเขาว่าอยู่อันนี้อย่าทำเลยอันนี้อย่าทำเลยไม่มีเลยเรามีแต่แบบว่าอยากทำนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเราหาทางให้เธอได้ไปจนถึงจุดนั้นนะโดยที่เราแบบไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าอนาคตของเขาจะมีเราหรือไม่มีเราอยู่หรือเปล่าแต่ว่าณปัจจุบันเราก็อยากให้เขาไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่ อืม ถูก ใช่เอาง่ายๆเหมือนเพื่อนที่แบบร่วมเดินทางไปด้วยกันอะจนแบบว่าเอ้ยคน่นี้มีความฝันแบบนี้คนนั้นก็
อืมใช
support นะความฝันแบบนี้เราก็ support เธอเหมือนกัน
อืม
ให้มันแบบมองเป็นเรื่องที่ไปด้วยกันมากกว่าที่เราจะแบบ
คอยนั่งจับผิดแบบเดินไปด้วยกันอีดอกนี่มึงไปอะไรแบบคือไม่ได้สนทางใครเลยอะ
เออใช่
แล้วอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนไม่ขี้หึงเลยแต่แฟนคนแรกของเราคือขี้หึงมากห้ามแบบมีเพื่อนผู้ชายเลยคือแบบแม้แต่อาจารย์จับกลุ่มให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันในการทำงานก็จะมีปัญหาทุกครั้งเราก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ได้อะทั้งโลกนี้มีผู้ชายอะเป็นไปไม่ได้ถ้าจะหลีกเลี่ยงการเจอกับหรือว่าการคุยกับเพื่อนผู้ชายอะการคุยกับเพื่อนผู้ชายถ้าเราวางตัวถูกอะมันก็ไม่มีอะไรเลยหรือว่าถ้าเกิดเราเชื่อใจกันและกันมากพอแต่เราแค่รู้สึกเหมือนว่าความเชื่อใจก็ไม่มีอะการที่จะให้เราเป็นอิสระแบบ
อืม เออใช่
freedom ยังให้เราไม่ได้เลยอะอยู่จะมาเป็นแฟนเราได้ยังไงอืม
สุดท้ายเนี้ยต้าคิดว่าทุกคนต้องมีโลกของตัวเองเว้ยแล้วก็มีโลกของเราอีกโลกหนึ่งคือเอาง่ายๆอย่าแบบว่าล้ำเส้นกันมากเกินไปทุกคนมีชีวิตของตัวเองเคารพความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจเชื่อใจซึ่งกันและกันมันถึงให้ความสัมพันธ์แบบ
ใช่มีจุดยืน
work ต่อไปได้ไม่ใช่ว่ารักในวัยเรียนมันเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนเนี่ยมันมีคนเคยพูดประโยคนี้เหมือนกันนะแต่มันก็สามารถ
เออ
work ได้เว้ยถ้าเราอะแบบมีความที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมากพอ่
ใช
สำหรับวันนี้นะคะก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนหวังว่าการได้มาฟังเรื่องราวการเมาส์มอยของพวกเรานะคะพยายามทำให้แบบดูเป็นการเมาส์มอยมากที่สุดเนาะหวังว่าทุกคนจะได้อะไรแบบความสนุกสนานหรือว่าได้ไอเดียดีๆไปพัฒนาตัวเอง
อะไรที่เราทำแล้วไม่ดีก็อย่าทำตามนะคะ
ใช่ประมาณนั้นนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ในส่วนนี้ไปนะคะก่อนที่จะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นคอนเทนต์อะไรรอติดตามกันได้เลยค่ะบ๊ายบาย